สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการจ้างสร้างบ้านนะครับ ที่ผมพูดบ่อยๆนะครับ เรื่องว่าอันนี้เป็นบ้านต่างจังหวัดนะครับผมทำไมต้องพูดคำนี้นะครับ ผมก็มีบางท่านสงสัยอยู่นะครับ เอ๊ะว่าทำไมต้องพูดถึงว่าบ้านต่างจังหวัดกันในเมือง คือ ถ้าสายช่างก็จะพอรู้ๆกันอยู่นะครับ ผมว่าทำไม ไม่เท่ากันนะครับ มีหลายปัจจัยนะครับ ผมแต่ว่าอันดับแรกๆเลยก็คือค่าแรง ค่าแรงเนี่ยไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ ผมเปรียบเทียบกับกรุงเทพกับอุดรแล้วกันนะครับผม แต่ที่จังหวัดอื่นผมไม่รู้นะครับ ผม คือกรุงเทพกับอุดรค่าแรงผิดกันมากนะครับ ผม หลายบาทเลยนะครับ คือจากช่างนะผม ช่างแถวแถวอุดรแถวบ้านผมเนี่ยอยู่ประมาณ400-500 บาทประมาณนี้นะครับ แต่พอในกรุงเทพเนี่ย วันหนึ่งตก700-800 บาทแล้วครับ แต่ว่า คือเราเติมน้ำมันราคาลิตรเท่ากันกับที่กรุงเทพต่างกันไม่กี่ตังค์หรอกนะครับ ผมน้ำมันพืชน้ำปลาผงชูรสเนี่ยเราซื้อบิ๊กซีกรุงเทพกับบิ๊กซีอุดรเนี่ยเท่ากันครับราคาเท่ากัน ครับผมแต่ว่าค่าแรงเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ผม คืออันนี้ ผมยกตัวอย่างมาผมก็ไม่รู้นะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับว่า เอ๊ะผมก็แปลกใจว่าทำไมมันไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้เวลาเราไปเสนอราคาบ้าน ราคาไม่เท่ากันนะครับราคาไม่เท่ากันในกรุงเทพแน่นอนนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมก็ทำอยู่ที่โน่นนะครับ คือค่าแรงเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าบ้านทรงนี้นะครับ ต่อตารางเมตรหนึ่ง ไม่ถึง 3,000 บาทนะครับผมถ้าเป็นบ้านเสาสำเร็จนะครับ ยังไงก็ไม่ถึง คือถึงจะเป็นเสาหล่อผมเองนะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่เคยรับถึง 3,000 บาทสักทีนะครับ ต่อตารางเมตร นะครับ คือแพงกว่านั้นเขาก็ไม่จ้างนะครับ คือส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าบางท่านก็จะมีเหมาได้คือท่านใดที่มีเกรดสูงๆคือของผมมันยังเกรดต่ำอยู่นะครับ ก็การจ้างเนี่ยก็อาจจะดูที่คุณภาพด้วยนะครับ แต่ว่าผมถามทีมหลายๆ ทีมแล้วนะครับ ก็คือไม่ค่อยมีใครเหมาถึง 3,000 บาทนะครับ ต่อตารางเมตรนะครับ ค่าแรง แต่ในกรุงเทพเนี่ย3,000 ไม่มีใครทำนะครับผมจะ คือนี่แหละครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแปรแล้วครับ การสร้างบ้านราคามันก็ต้องสูงกว่าอยู่แล้วนะครับ ในเมื่อค่าแรงมันสูงกว่า และค่าวัสดุที่ซื้อสูงกว่า แต่บ้าน ก็ยังสร้างอยู่ในราคาต่ำกว่า เพราะว่าค่าแรงมันต่ำไงครับค่าแรงมันถูกกว่า เพราะฉะนั้นผมเลยพูดว่าอันนี้เป็นงานสร้างบ้านต่างจังหวัดนะครับผมจะไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ คือสายช่างอย่างเราจะรู้กันอยู่นะครับ ว่าทำไมไม่เหมือนกันนะครับ คือเรารู้อยู่นะครับว่าเราซื้อของเท่าๆกับที่กรุงเทพแต่ว่าการ ไปเหมางานแพงๆเนี่ยรับรองว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้งานนะครับ เพราะว่า มันมีมาตรฐานอยู่นะครับ คือไม่รู้ว่าใครเป็นคนกำหนดนะครับ ผมก็รู้ๆกันอยู่นะครับสำหรับสายช่าง เนี่ยนะครับบางทีผมก็เลยต้องพูดว่าอันนี้เป็นงานต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมมาทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็ ศึกษาแต่เรื่องงานที่ทำต่างจังหวัดนะเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆในช่างรุ่นใหม่ที่ทำอยู่แถวๆต่างจังหวัดคือในกรุงเทพเนี่ยแต่ก่อนผมก็เคยเข้าไปทำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ พอผมมาทำอยู่นี่แล้วผมก็เลยพูดแต่อย่างนี้นะครับ ผม เนี่ยแหละครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมสวัสดีครับ